I say, oh, why does it feel so?
อย่าง
อืม
ตีอะไรอะถึงได้เมล็ดข้าวอะ
<laughs> ตีพี่ต้องไปหา skeleton อ่ะมันจะมีเว้ยเวลา
อุ้ย
<laughs> เวลาตายแล้วมันจะ drop
skeleton นี่คือไอตัวโครงกระดูกปะ
อืมใช่ใช่
มันยิงอยู่แต่มึงยิงกูหาพ่อมึงเหรอมึงยิงกูหาพ่อมึงเหรอ
เราไปหาดูดิ
เนี่ยตีของมันอยู่เนี่ย skeleton มีแต่ลูกธนูไอ้นี่ creeper อ่ะ
ต้องตีตรงหัวมันต้องให้มันยิงประมาณสามทีอ่ะ
หนึ่ง สอง ยิงกูยิงกูทำไมสามไหนได้แต่กระดูกอ่ะ
ฮะ
ได้แต่กระดูกอ่ะ
หาลองตีใหม่ก็บอกว่ามันสุ่ม
อ๋อ อืมไปแล้วตายไปแล้ว skeleton มีที่หา skeleton ง่ายๆบ้างปะ
skeleton เหรอ ไม่รู้อ่ะพี่พากลับบ้านเลยดิ
ผมคิดไม่เจอ
แถวบ้านเราน่าจะมี
เอ้า
ลืม set home ไว้
ไอ ไอฝอยทอง มีไม่มีที่มันไม่มีวิธีอื่นนอกจาก skeleton เหรอ
มีมี
อะไร
พี่ต้องลงไปดำในน้ำในน้ำอะ
ฮะ
ลงไปดำ
ลงไปเหรอ
ลงไปดำในน้ำอ่ะหา มันจะมี <laughs> ดินสีม่วงๆอยู่อ่ะเออแล้วก็ทุบมา
มอง ไหนวะ กูไม่เห็นมีมองอะไรไม่เห็นในน้ำเลยจุดไฟก็จุดไม่ได้
ก็นั่นแหละบอกแล้ว
อ๋อนี่ไงดินสีแบบ อันนี้ปะ
สีไหน
สีแบบไอเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร สีออกเนี่ยเนี่ย ไปไหนวะ สีเนี่ยสีแนวๆแบบสีน้ำตาลเข้มๆปะ
ไม่ใช่ สีม่วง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 เหลืองเหลืองๆอ่ะ
ไอ้ที่ ไอ้สีม่วงนั่นมัน ไอ้สีม่วงนั่นมันผสมไม่ใช่ระหว่างน้ำกับลาวา
ม่วงม่วงเหลืองเหลืองๆเออม่วงม่วงเหลืองเหลือง
ม่วงเหลือง
มันเป็นดิน
ๆมีเหรอวะ มันมีเหรอวะ ไม่เคยได้ยินอะม่วงเหลืองๆอะ มีเหรอ
มี ต้องหาดีๆดิ
ม่วงเหลือง นะ
มันต้องลงไปเรื่อยๆเราขุดหาดูดี
อ๋อลงไปเรื่อยๆกูลงแล้วกันมียาทำให้มองเห็นในที่มืดปะ
ๆไม่มีอ่ะไม่มี
อะไรอะ
ตัวอะไรมาพี่มาตีแมงมุม
แมงมุมอะ ต้องแมง
อ่ะลองหาดีๆดิ
กูขุด เออเออ
ลงมันลงไปอีกเด้
เออ เออ เออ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  ใจเย็นไอ้สอง
ไม่งั้นพี่ก็ต้องไปตีกับ
มองแม่
skeleton นะมัน drop ยากกว่าเดิมไง
อ๋อ เอ้ยใต้ดินอะไรไม่รู้สี มองอะไรไม่เห็นอ่ะ
เมล็ดข้าวแบบนี้นะ
อ๋ออ๋อเต็มที่มึงอ่ะ
ได้ยัง ได้ยัง
ไม่รู้อ่ะเอ้ยได้มาเล่นแล้ว
ได้บอกแล้วว่าได้
เพื่อแต่กูก็ตาย
<laughs>
คุ้ม คุ้มค่ะ เฮ้ย
บอกแล้วว่าน้องไม่ได้โกหกโด
มีอะไร เอ้ยดินเหนียวมีดินเหนียวด้วย
เออ
เอ้ย
หันแกะเลย
ไม่ใช่มองผิดมันหิน ไหนวะเจอแล้ว skeleton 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 คืนนี้กูเล่นได้ยาวๆพรุ่งนี้กูหยุด คืนนี้กูหยุดพรุ่งนี้กูหยุดกูไม่ต้องไปโรงเรียน
ทำไมอ่ะ
อ๋อพรุ่งนี้มปลายสอบอ่ะไอ้มต้นสอบ เอ้ยเจอแม่มดอ่ะแม่มดด้วยเหรอ
แม่มดถ้าเจอแม่มดมันต้องไปหาไอ้นั่นน่ะเอาไม้ตีมันอ่ะ
เอาไม้อะไรตี
เอาไม้ไม้ไม้ดำๆอ่ะไม้โอ๊กอ่ะ <coughs>
อ้าวแล้วมึงโยนอะไรใส่พี่อ่ะ
มันโยนยา
มึงโยนใส่มึงโยนใส่กูอ่ะไอ้สัตว์มึงโยนใส่กูไม่โอ๊กไม่เอิร์กแล้วกูฟาดแม่งทิ้งเลย
มันถึงจะโยนมันถึงจะไม่โยนยาใส่ โอ๊ย
เดี๋ยวนะกูยังไม่ทำอะไรกูเดินเฉยๆมันโยนเอ้า
ก็ใช่ไง
เอ้านี่เสือป้าเจอแค่ เอาหนามแป๊บ
<laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า สมน้ำหน้าแกล้งเราดีไหม โยนซะมั่ง มันเล็ดที่ไหนเขาไปหาในน้ำกัน สะใจ ฟ้
อืมอืม อืมอืม
อืมอ่า
ทำอะไร
ทำอะไร
ทำอะไรตัว ฮะ
ทำอะไร
แหมทำอะไรทำไมกูตายฮะ
ตายอะไร ไม่ได้ตาย พี่ยืนนานไปหรือเปล่า
เหรอ เหรอ
เออ
โอ้โหตายไฟ
ว่า เอ้ยเซิร์ฟเซิร์ฟนี้ถ้าถ้าถ้ายืนนานๆอ่ะมันจะกลับไปที่เราเปล่า
ตายไฟ
ไม่รู้อ่ะ โอ้
มันจะปลามันลงอยู่ในหลุมไฟอ่ะ
ฮะ
อยู่ดีไฟก็ลุกท่วมตัวอย่างหมายความว่าไง
พี่ไปนรกมาเหรอ
ไม่รู้
มันเป็นยังไงเป็นยังไง
ไม่รู้อะที่รู้อะอยู่ดีก็ตายออกมาก็ตายแล้ว
อ้าว
อย่าให้รู้นะ
เอ้าจริงๆน้องไม่รู้
<laughs> ว้าว
เอ้าไม่เชื่อน้องโอ้ คนบอกไม่รู้จะให้ทำไงอ่ะโอ้
เชื่อ <laughs> ไม่ว่าอะไร
ไม่ว่างขนาดไปแกล้งแล้วเว้ยทำงานอยู่เห็นไหมเนี่ย
เหรอไม่ใครเข้ามาวะ
เออ
เข้ามาวะ
ก็ดูสิคะ
ไอจีเพื่อนเลิฟปึ้มมา
ไปหาเมล็ดมาเลย
ฟาร์ม ก็หาอยู่เนี่ยเว้ย โอ้โหหาง่ายขนาดนั้นก็ดีดีเมล็ดอะคำว่าเมล็ดนะเฟ้ย
อ่าโห
เออกูค่อยเกลียดเสียงไงซอมบี้อะเบอร์ เนาะ ใครบอกตูแถวนี้วะเอ้ยใคร
คนอยู่ข้างในเปล่าพี่เต๋า คุยกับเขาดิ ไอ้หน้าเขาเหมือนกันเลยดูดิ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอ้ยเนี่ย
เอ้ย
เอาข้าวจากคนเอาเอาข้าวจากคนนี้ได้นะเว้ย
เออเออเออ
อะไรเจน
โอ้เยเล่นอะไรอ่ะ
ต้องคุยต้องคุยกับเขาให้รู้เรื่องอ่ะแล้วก็พอนี้เขาจะให้
นะครับ
quest มาก็จะให้ทองทองกับเพชรมาเว้ย
อะไร
เออ
อ้าวอ้าวอ้าว
เข้าไม่ได้ ทุบดิพี่เต๋า
อ้าวฮ่า อ๋อกูไม่ได้เจนสนใจเล่นเปล่า
อืม ไม่เป็นไร
นะครับมาตั้งบ้านไม่เสร็จ
คุยกับเขาดิ
กูไปคุยแม่งแล้วกูงอนไอ้สัตว์แม่งยิงเฮ้ยประตูนรก เฮ้ยโอ้โหของเล่น วาร์ป วาร์ปวาร์ป อ้าว มึงหลอกดาวไอ้สัตว์ พอพอ เฮ้ยโอ้โห
นะ
โอ้ ขอสักอันได้ไหมจะเป็นเด็กดี
เออรู้แล้ว ฮัลโหล
มันต้องมีวิธีหาง่ายอยู่นี้แต่เราเอ็มแกล้งพี่แน่เลยวะ
ก็บอกว่ามี skeleton กับอันนี้ไง
แล้วคนที่ปลูกเป็นไร่นี่มันทำกันยังไงวะอ้าว
เออมันก็ทำแบบ
อ้าวไปเจอถ้ำ เจอถ้ำเจอถ้ำ กูทำเองถ้ำนี้ เอ็ม เอ็ม
อะไร
หลุบหลุบซ้ายไอ้สอง วิน้ำน้ำน้ำไม่เอาน้ำไม่เอาน้ำไม่เอาน้ำไอเอ็มไอเอ็มไอเอ็ม
เฮ้ยแหลกเลยอ่ะโอ้โหพี่เต่าแม่งทำน้องแหลกเลย
เกี่ยว อันนี้ไม่ครับได้ยังแหลมมึงต้องทำอะไรแล้วจริงๆ
เออไม่น่าแหลกเลย ขุดหาดิ
หายังไงวะ เฮ้ยมืดโอ้โหแถมมืดต่างหากกูเลยปวดหัวเอ้าเอาขึ้นไงวะเอาอย่างนี้
ทำอะไรของพี่เต่า
อ๋อ ก็ขึ้นไปหายใจก่อน เดี๋ยวน้ำมันมีถังอยู่นี่หว่าเอาถังใส่น้ำเต็มแล้ว
ลองขุดตรงขุดตรงนี้ดิ
ตรงหมา เออเอ็มก็ขุดง่ายกว่าพี่เยอะเลยวะแล้วถ้าเอ็มไม่ขุดหรอ อ่ะ มองอะไรไม่เห็นเลย ต้องแม่งไหลจะตายเป็นตายมา
เจอบ้างยังไงเขา
เฮ้ยเจอแล้ว
จริงดิ
เจอสองอัน
เชเต้ โคตรโหด
แล้วใครมา แล้วทำไมน้ำมันถ่ายไปหมดวะ
น้องอัดไว้ไงน้องอุดไว้ให้
แล้วเราก็เจอหินเจออุดเจอปูนเต็มเลย ไม่เจอเลยนอกจากหินแล้วความวงว่าเอ้ยอย่าบอกนะ
หืม
ไอเอ็ม
<laughs> อะไร
มึงจะขุดออกทำไมไอเอ็มตายอย่างนี้ตายอย่างนี้ตาย ตายกูไม่ตาย
<laughs>
ตายโอ้โหรอดตายค่ะ
เอ้าทำไรอ่ะโอ้โกงอ่ะ โอ้ไม่กล้าไม่เนี่ยตรงเนี้ยบอกให้อยู่ในน้ำบ้าไง
และและเนี่ยมันคืออะไรเนี่ยฮะเนี่ยในน้ำเนี่ยปะเนี่ยฮะ
ไม่ใช่ พี่เต๋าเจอแล้ว
ต้องอยู่ในน้ำเจอ เจอแล้ววะมันเจอได้ไงวะ
มันลอยตามน้ำมา
ที่บอกอยู่ในน้ำก็อยู่ในน้ำแล้วนี่แหละแต่พี่ก็
พี่เต๋าเก็บมาเลยให้ทีเอาไปไม่ได้
ก็ไม่เก็บดิ
พี่เต๋าเพื่อนพี่เต๋ามาหาพี่เต๋าแล้ว
อะไรวะ มีเพื่อนด้วยเหรอ
นี่เพื่อนพี่เต๋าเนี่ย มาดูดิ
อ๋อ
เพื่อนพี่เต๋าอยู่ข้างหลังเนี่ย เนี่ย เนี่ย
เราไม่อยู่น้ำก่อนเอานะ
เนี่ย
นะ
นู่นน่ะตรงนู้นน่ะ
โอ้ยน้ำปิดสักที
อ้าวเพื่อนพี่เต๋าไปไหนแล้วอะ
ปลาหมึกเหรอ
อืม
เพื่อนเอ็มมากกว่า
เนี่ยมันจะตายแล้วพี่เต๋า
อ๋อเพื่อนจะตาย
เพื่อนพี่เต๋าอ่ะ
โอ้น้ำมันมันอุดเยอะจังวะ เออโอเค
เพื่อนพี่พี่เต๋าเดี๋ยวเพื่อนตาย
อ๋อ ไม่นะอย่าตายเพื่อนเพื่อนฉันเพื่อนฉันอย่าตาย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 ปะ เตี้ย
อืม จะได้มา
ด่าไปเลยนะ เก่งมากถือว่าเล่นถือว่าทำดี
อุ้ย
โอ้โหเจอของคุณตัดว่ะ
ขอบคุณ แล้วทำไมขุดแล้วไม่เก็บ
แต่มันเป็นรูปยังไงวะ เก็บแล้วมันเก็บไม่เข้าเหรอ
อืม
แต่วะ เป็นรูปยังไงวะไอ้เมล็ดเนี่ยกูไม่เคยเห็นเลย
ก็บอกว่าม่วงๆออกเหลืองๆอ่ะ
โอ้ขึ้นละ
โอ้ยหายใจไม่ออก นี่มาดำตรงไหนเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ เออม่วงเหลืองวะ อ๋อเฮ้ยเจอเมล็ดอ่ะ
ไหน
อ๋อเอ็มดรอปเหรอ
ไม่ได้ดอกไหนวะ
เก็บแล้วแล้วมันมาไงอ่ะ
จะไปรู้ไหมเราก็บอกพี่ขุดตรงไหน
ไม่รู้พี่ตีมั่วไปตอนนี้แหละ แล้วก็โผล่มา
โอ๊ย เอาไม่เห็นเจอเลย เต่าแม่งมั่ววะ
บุญไม่มีไง บุญไม่มีไง
อะไรนะ
บุญไม่มีกาก
ก็รู้ว่าบุญมีไม่มี
โอ้ดาวเอา
พี่เต๋าน้องว่าน้องอัดคลิปมานานแล้ว
อะ
<laughs>
อาบน้ำแล้วเหรอวะ
พี่เต๋ามานี่ดิ
ไหนวะ
มานี่มานี่
ไหนอะ
อยู่ข้างบน
เอาข้างบนอ่ะไป
มานี่มานี่มานี่ ตรงไหนดีวะตรงแถวนี้ไม่มีนะ
เฮ้ยต้นไม้ เอา ไอ้ดาวมึงโกหกพี่
อะไร
ยิงดูตีต้นไม้ได้มันได้เฉยเลย
<laughs> อะไรวะ โอ้ไม่ดุเลย <laughs> ไปแล้ว
มึงโกหกกูไอ้ดาว ไอ้เตี้ย
โอ๊ย
กูดำน้ำเป็นเกือบชั่วโมง ถึงว่ามันหากันยังไงสิบอันเอ้ยตีตี แม่งงอนแล้ว
เออว่าอะไรเราไม่ได้หรอก
ไม่ต้องหรอก กูตีเอ๊ะทำไม ทำไมกูตีปุ๊บมันเล็บมันมาเลยเหรอวะ
เนี่ยมันมีทั้งที่ไหนนะเห็นปะเนี่ยมีทั้งที่ไหนล่ะ
เบ้เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาตีถ้ามีนะ ไหนวะ มันต้องเป็นต้นเตี้ยๆไม่ใช่ต้นนี้ ต้นนี้วะนี่โอ้โห เนี่ย
มั่วเราไม่เห็นมีเลย
เนี่ยมันคืออะไร โกโก้คันเหรอ
ไม่เห็นมีเลย
ฮะ
ไม่เห็นมีเลย
ฮะมันคือโกโก้
เออ
เนี่ยโอ้โหเนี่ยเอ้ยถึงตีไม่ถึงสิบต้นเนี่ยซื้อมาสิบสองเมล็ดสิบสามเมล็ดละฮะไอเตี้ย
ไม่เห็นมีเลย
โอ้โหกูงอนงอนแล้ว งอนแล้ว กูตีต้องนานลงดำน้ำต้องนานแต่กูดำน้ำต้องนาน
ไม่เห็นมีเลย
งงไปเลยถ่ายขึ้นใต้น้ำวะ
เขาก็มันก็มันขึ้นมาล่ะ
แล้ววะเอาวะขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ออกแล้วขึ้นแล้ว
โอเอ
แป๊บเดียวเนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยฮะเนี่ยฮะเนี่ย
โอเอ
คืออะไรฮะเนี่ย แค่ตีต้นไม้ไม่กี่ต้นเนี่ยฮะ
โอเอ
ฮะเนี่ย เนี่ยไม่ต้องโอเอเลย เนี่ยตีต้นไม้ไม่กี่ต้นเนี่ยมันคืออะไรฮะ
โอเอ
ขอโทษครับ
โอเอ ไอสารโอเอ
ขอโทษ ขอโทษครับ ขอโทษขอโทษครับเฮ้ยอย่า
แล้ววันนี้ก็จบคลิปไปเท่านี้บ๊ายบาย
I say, oh, why does it feel so good? So good to be bad. Getting what I want, boy. Why does that make you so mad? Huh. You see, oh, why does it feel so good? So good to be bad. Cause if there's trouble that you're looking for, oh, baby, I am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 .